สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่น่าสนใจกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบเที่ยงครึ่งนะครับถ้าใครที่เข้ามาฟังอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของผมด้วยกันละกันนะครับถ้าใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก และสำหรับคลิปนี้ผมจะมีอะไรมาฝากทุกคนกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันนี้พร้อมๆกันได้เลยจ้า เรามาเริ่มต้นกันกับบทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เก้นคล็อปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับเพราะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาทางคล็อปก็ได้มีการอัปเดตก่อนเกมที่จะพบกับตูลูสด้วยนะครับและอยากจะบอกว่าทางคล็อปเนี่ยก็ได้ยืนยันว่าในเกมนี้เขาจะพักตัวหลักหลายต่อหลายคนนะ ก็ในคืนนี้นะครับจะมีเกมการแข่งขันศึกรายการยูโรปาลีกเกิดขึ้นนะครับซึ่งทางลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกไปเยือนสโมสรตูลูสนะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับซึ่งในตอนนี้นะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็อยู่ในสถานะเข้าสู่รอบต่อไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคว้าชัยชนะสามเกมติดต่อกันนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าในเกมคืนนี้เนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปก็อาจจะมีการพักตัวหลักเยอะพอสมควรนะครับและล่าสุดทางคล็อปก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าก็จริงแหละว่าเขาจะพักตัวหลักหลายๆคนนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณว่า ในเกมนี้ผมคงจะต้องพักนักเตะตัวหลักหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิลฟันไดค์เขามีอาการเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรา สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะแต่เราเลือกที่จะไม่ใส่ชื่อเขาเดินทางไปด้วย เช่นเดียวกับคนอื่นๆพวกเขาก็มีปัญหาเล็กน้อยแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วงและมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมและผมก็อนุญาตให้พวกเขาเนี่ยพักผ่อนอยู่บ้านและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากสำหรับเกมที่เราจะพบกับสโมสรตูลูสรวมถึงสโมสรเบรนท์ฟอร์ดในตอนนั้น เลอัน กราเวนเบิร์กเขามีปัญหาที่หัวเข่าเล็กน้อยก็เหมือนเดิมไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรวันนี้เขากลับมาวิ่งได้แล้วแต่จะไม่ลงเล่นสำหรับเกมคืนนี้ เราหวังว่าจะมีโอกาสเล่นในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดและพวกเขาจะกลับมาลงสนามอย่างแน่นอนหลังพักเบรกทีมชาติ เจอร์เก้นคล็อปก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ความคืบหน้าในกรณีของพ่อลุยดิอาสกันหน่อยดีกว่านะครับล่าสุดได้มีการเปิดเผยจากรัฐบาลโคลอมเบียนะครับว่าใกล้มากๆแล้วนะครับที่พ่อของลุยดิอาสจะถูกปล่อยตัวนะ ก็ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการของกลุ่มก่อการร้ายที่จับตัวพ่อของลุยดิอาสนะครับว่าถ้าหากอยากจะให้พวกเขาเนี่ยปล่อยตัว พ่อของลุยดิอาสพวกเขาเนี่ยอยากจะเรียกร้องขอให้ทางรัฐบาลโคลอมเบียเนี่ยรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของพวกเขานะครับโอ้โหขนาดเป็นโจรนะครับเนี่ยยังอยากที่จะ ให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยนะครับและเวลาจับคนอื่นเนี่ยไม่คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นบ้างเลยนะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีสื่อในประเทศโคลอมเบียนะครับได้รายงานออกมาอย่างชัดเจนว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยใกล้มากๆแล้วนะครับที่พ่อของลุยดิอาสจะถูกปล่อยตัวเพราะทางรัฐบาลของโคลอมเบียเนี่ยได้มีการติดต่อเข้าพูดคุยกับตัวแทนของผู้ก่อการร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและรู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะหาข้อตกลงได้ด้วยนะครับโดยทางสื่อนะครับเขาอ้างว่ามันน่าจะมีการปล่อยตัวพ่อของลุยดิอาสเนี่ยณสถานที่ใดแห่งหนึ่ง ของเมืองลากัวคีล่านะครับซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนของโคลอมเบียแล้วก็ต่อกับเวเนซุเอลานะครับน่าจะถูกปล่อยตัวในวันที่แปดพฤศจิกายนอันนี้ตามเวลาท้องถิ่นนะ แถมแค่นั้นไม่พอนะครับยังมีบทสัมภาษณ์ของออตตี้ปาตินโยหัวหน้าฝ่ายเจรจาของโคลอมเบียเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยกับ อาร์ ซี เอ็น ว่าเราเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนว่ามันมีปัญหาอยู่บ้างแต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถูกทางแล้วทางหัวหน้าฝ่ายเจรจาของโคลอมเบียก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ใกล้แล้วนะครับถ้าหากมีการยืนยันจากทางรัฐบาลโคลอมเบียว่าพ่อของหลุยส์ ดิอาซเนี่ยได้มีการนัดจะปล่อยตัวในเร็วๆนี้นะครับยังไงก็หวังว่าในข่าวนี้เนี่ยมันจะจบลงได้แบบสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีใครที่ต้องเป็นอันตรายก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของเกรนจอห์นสันกันต่อเลยนะครับเขาเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์ว่าการที่ลิเวอร์พูลเอาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเล่นในตำแหน่งเบอร์หกเนี่ยมันเป็นการใช้งานอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ศูนย์เปล่าซะอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับณปัจจุบันนี้ก็ต้องเล่นเป็นตำแหน่งแข้งกองกลางตัวรับแบบสมบูรณ์แบบนะครับเนื่องจากกองกลางตัวรับของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถลงทำหน้าที่ได้ดีไปกว่าเขาแล้วนะครับซึ่งเอาตรงๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเขาแต่ก็โอเคนะครับอยู่ในระดับที่พอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางเกลนจอห์นสันก็ได้ไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออย่างเบ็ดเฟลตนะครับซึ่งเป็นสื่อเกี่ยวกับอัตราต่อรองอะไรประมาณนี้นะและเกลนจอห์นสันนะครับเขาก็บอกว่าการที่เอาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปยืนในตำแหน่งเบอร์หกเนี่ยมันเป็นการใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในแบบเสียเปล่านะครับ เกลนจอห์นสันก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังสูญเสียบทบาทที่เขาถนัดไปผมไม่คิดว่าตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเขาจะต้องเล่นในตำแหน่งนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นไม่ดีหรอกนะเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีตรงนี้เราต้องให้เครดิตกับเขาเขาดีพอที่จะเล่นในตำแหน่งนั้นอยู่แล้ว แต่มันไม่เหมาะสมกับคุณสมบัติและความสามารถของเขาไงเพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมากกว่าที่จะเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างแนวรับและแนวรุก ซึ่งถ้าหากจะให้ผมวิเคราะห์เนี่ยผมรู้สึกว่าในตลาดนักเตะเดือนมกราคมเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะมองหาแข้งกองกลางที่จะเข้ามาทำหน้าที่นี้ได้แบบสม่ำเสมอเขาต้องการนักเตะที่มีความเป็นธรรมชาติที่จะเข้ามาเล่นในตำแหน่งนี้ ส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยควรที่จะให้เขาไปเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและหากลิเวอร์พูลใช้เขาเล่นในตำแหน่งนี้มันเป็นการสูญเสียประโยชน์ของเขาไปโดยปริยายและมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เกลนจอห์นสันก็แสดงทัศนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ข่าวสารของอังเดรกันต่อเลยนะครับมันมีการเปิดเผยว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้มีความต้องการอังเดรเข้าสู่ทีมแต่อย่างใดนะครับตลาดเดือนมกราคมนี้เนี่ยโอ้โหสำหรับข่าวนี้นะครับตอนที่ผมอ่านครั้งแรกเนี่ยถึงกับงงเลยนะ ในข่าวนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจแข้งในตำแหน่งกองกลางหลายต่อหลายคนมันเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ประเด็นก็คืออังเดรเนี่ยไม่ได้เป็นเป้าหมายที่ทางลิเวอร์พูลอยากจะดึงเข้าสู่ทีมมากสักเท่าไหร่นะครับอันนี้อ้างอิงมาจากลิเวอร์พูลแอคโคกับ Is Is Anfield นะข่าวลงข่าวเอาไว้เหมือนกันเด๊ะๆเลยอย่าด่าผมล่ะซึ่งพอผมเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวเฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับอังเดรแล้วไม่ใช่เหรอตรงนี้นะครับทางสื่อเขาให้รายละเอียดเอาไว้ว่ามันเป็นการรายงานของสื่อที่ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับและหลักๆเนี่ยต้นทางมันจะมาจากสื่อในประเทศบราซิลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับยังไม่ได้ถูกสื่อที่มีความน่าเชื่อถือระดับ tier สูง รายงานข่าวอันนี้เอาไว้นะครับนั่นหมายความว่าข่าวนี้เนี่ยมันต้องใช้คอยหรือว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเยอะๆกันนิดหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของอังเดรเนี่ยทางสื่ออย่างลิเวอร์พูลแอคโคได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่ให้ความสนใจอังเดรนะครับเขายังคงเป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมแต่ในตอนนี้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปอยากจะรอดูสถานการณ์เกี่ยวกับค่าตัวของเขาก่อนและดูความต้องการของนักเตะด้วยนะครับว่าอยากจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าเพราะถ้าหากเขาเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะแค่ย้ายมาเล่นในยุโรปเนี่ยในตอนนี้มันก็มีหลายๆทีมที่สนใจในตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือฟูแล่ม ซึ่งถ้าหากนักเตะเนี่ยไม่มีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลเนี่ยการที่ซื้อเขาเข้ามาร่วมถิ่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแข้งเป้าหมายที่ต้องการก็ตามแถมถ้าค่าตัวของเขาเนี่ยมันพุ่งกระฉูดไปมากกว่าราคาประเมินที่ประมาณสักไม่เกินสามสิบล้านปอนด์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าคุ้มราคาได้นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหก็ก็ติดสถานการณ์กันต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับไอ้เจ้าแข้งอย่างอังเรวัยยี่สิบสองปีกองกลางของสโมสรฟูมิเนเซ่คนนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะจริงจังกับเขามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งถ้าหากถามความรู้สึกของผมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมก็อยากจะให้เจ้าคนนี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับและตั้งแต่ที่ผมทำข่าวของอังเดรมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มากมายเลยนะครับว่าในตำแหน่งกองกลางที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะมีอังเดรคนนี้นี่แหละที่น่าจะเหมาะกับสโมสรลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับอ่าและเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้ล่ะมีความเห็นตรงกันกับผมแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆคนอื่นบ้างหรือเปล่าที่อังเดรเนี่ยน่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลที่สุดแล้วยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยกันละกันนะครับ ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะลาจากกันไปขอย้ำอีกสักหนึ่งรอบกันละกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของผมด้วยกันละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจกำลังใจในการทำคลิปของสโมสรลิเวอร์พูลให้กับทุกๆคนฟังกันในทุกๆวันนะครับ แล้วสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขอลากันเลยกันแล้วกันนะขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัสครับ